ครับก็วันนี้ก็อยู่กับ พี่สมรักนะครับ เห็นแกเครียดๆหน่อยในเรื่องที่มีข่าวออกไป
อืม
ก็เพิ่งรู้ได้ได้มาหากัน
โอ้ยหน้าตาอย่างผมไม่จะไปข่มขืนคน ไม่ได้ไม่มีข่มขืนใครครับ
ก็ ก็ถือว่าที่ที่
ก็ รอพิสูจน์กันนะครับพิสูจน์กันว่า
ครับ
ว่าผมข่มขืนจริงไหมนะครับผมเนี่ย นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกไม่มีข่มขืนใครแน่นอน
ครับแล้วแล้วเขาแล้วเขามายังไงเขามากับเราเองเหรอ
ผมก็ผมก็ไปเที่ยวของผมครับ แล้วก็น้องเขาก็มาเที่ยวของเขาครับแล้วน้องเขาก็มายืนกินอยู่โต๊ะผมนี่แหละ
อืมครับครับ
แล้วก็แล้วขากลับเขาก็กลับกลับพร้อมผม
ครับ
นะครับ
พี่สมรักก็ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนเขามาด้วยเอง
เขาก็มาของเขาเนี่ย
มาด้วยเอง โอเคโอเคครับก็ ก็ไม่สบายใจครับก็มาให้กำลังใจกันนะครับ
แต่ผมไม่ได้เอาเนี่ย
ครับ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 
<laughs> แต่ผมไม่ได้เอาไม่ได้เอาเลย
ครับ ก็คิดว่าน้องเขาก็ไปเที่ยวร้านเนาะปกติสถานบันเทิง
อ่า
ก็คิดว่าไม่ใช่เยาวชน
ใช่แล้วผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าอายุสิบเจ็ด ผมไม่รู้อยู่ตอนอยู่ในห้อง
ครับ